พี่ม้าวันนี้ไปเจอน้องลิซ่าโดยบังเอิญมันเกิดอะไรขึ้นครับพี่ม้าตอนแรก
พี่ก็มาเจอนักข่าวโดยบังเอิญเนี่ยพี่ก็เริ่มกลัวแล้ว
เออ เจอหน้าเซเว่นด้วย
ว่าเกิดอะไรกันขึ้น
ครับ
<laughs> ไม่ค่ะ
เราวินาทีนั้นเป็นยังไงครับพี่ม้า
คือพี่ก็ไปร้านแบรนด์เนมร้านหนึ่งอะนะคะ
ครับ
แล้วตอนนั้นก็ไปกัน4 คน
อืม
เสร็จแล้วเขาก็ดูอยู่ข้างนอกพี่ก็เบื่อเบื่อพี่ก็ชอบดูเสื้อผ้า พี่ก็เดินเข้าไปใน section ของเสื้อผ้า ซึ่งไม่มีคนเลยแต่ได้ยินเสียงคนพูดภาษาอังกฤษอยู่2
ครับ
คน ผู้หญิงก็ไม่ได้ใส่ใจนะคะพี่ก็เดินดูค่อยๆดูเงี้ยก็หันเขาก็คงนั่งอยู่ตรงนี้พี่ก็ดูไปเงี้ย ก็ดูไปเรื่อยๆสวยดีอยู่ใช้เวลาอยู่นานเลยนะ
อืม
เขาอาจจะเห็น
ครับ
แต่พี่ไม่ได้สังเกตว่าพี่ดูแต่เสื้อแล้วก็เดินเลี้ยวล็อกไปตรงเนี้ยเพื่อที่จะไปตรงใกล้โซฟาให้เขานั่งกันอยู่ก็ดู
พี่ม้าไม่ได้ใส่แมส
ไม่พี่ไม่ได้ใส่แมส
อืมครับ
เสร็จแล้วพี่ก็ได้ยินเสียงพี่ม้าพี่ก็ หันไป ใครอ่ะก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ
อ่า
ผมมาเหมือนกัน
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ใส่แมสแล้วก็ยืนขึ้น
ครับ
พี่ก็ทำหน้างงๆ
อืม
เขาก็บอกว่าลิซ่าค่ะ ฉันก็ยิ่งงงใหญ่อ่ะคือลิซ่าไหนอ่ะนึกออกไหมลิซ่าไหนวะ
ค่ะ
ตอนซึ่งตอนนั้นน้องยังไม่เปิดหน้ากากออก
ไม่ได้เปิดไม่พี่เนี่ยเป็นคนขอให้เปิดเองพี่บอกว่า
อ่า ครับ อ่า
ไหนเปิดซิ
ค่ะ
น้องก็เปิดมาพบว่ามา ลิซ่าตายแล้วพี่ตกใจมากลิซ่า
ลิซ่าแบ็คพิงค์
ค่ะ
ตายแล้วพี่ตกใจมากตายแล้วแบบตายไม่น่าเชื่อเลยนะ
อ่า
น้องเขาก็บอกว่าไม่นึกว่าจะมาเจอพี่ที่นี่บอกตายแล้วนี่พี่ก็เซอร์ไพรส์มากเลยนะตกใจมากอย่างเงี้ยแบบ
ครับ
แล้วพี่ก็บอกว่าโอ๊ยขอบคุณมากนะที่ทักพี่ใช่ไหมเพราะเขาแบบว่ายิ่งใหญ่ขนาดแบบว่า
ระดับ worldwide นะ
ยิ่งใหญ่ระดับโลกอ่ะ
อืม
เขาก็ทักพี่บอกขอบคุณมากเลยนะคะบอกค่ะบอกว่าพี่มาทำแบบบอกว่าก็มาเที่ยวอะค่ะ
ครับ
บอกอ่ะแล้วหนูอ่ะหนูเพิ่งกลับมาจากปารีส
อ่า
ฮะบอกหนูเพิ่งกลับมาจากปารีสเลยอะค่ะแล้วก็ จะไปงานคืนนี้เนี่ยยังไม่ได้อาบน้ำอาบท่าเลยแล้วก็ไปงานคืนนี้งานของบูการีที่เขาเป็น ambassador
อืม แต่น้อง friendly มากเลย
น่ารักมากแล้วตอนนั้นก็คนเกาหลีที่เป็นผู้จัดการเขาก็
อืม ครับ
นั่งอยู่ตรงนั้นนะเขา
อ่า
ก็มองธรรมดาพี่ก็พยายามมองไปก็แบบเกรงใจเหมือนกันเขาบอกว่า
ครับอืม
ถ่ายรูปได้ไหม <laughs> ถ่ายรูปได้ไหมเพราะเรารู้ว่า
<laughs>
คนระดับเนี้ย
อ่า
ค่ะ
วิธีการถ่ายรูปมันจะเป็นเรื่องลำบาก
ใช่ใช่ ใช่
นางบอกได้ค่ะได้แต่แบบไม่ได้แต่งหน้าเลยอ่ะ
โอ้น่ารักมาก น้องน่ารัก
พี่มีแอปไหมจะบอกแอปอะไร <laughs> นางคงจะมาให้เอากล้องถ่ายเขาบอกว่า
อ่า
งั้นเดี๋ยวขอทาปากก็นางก็ล้มไปลิปสติกทา
ครับ อืม
พอทาปากเสร็จ เขาบอกว่า ผู้จัดการเขาบอกว่า ไม่ให้ถ่ายตรงนี้นะ เดี๋ยวก็หาที่นางก็เดินเข้าไปในห้องลองเสื้อ
อ๋อ อืม
เพื่อไม่ให้เห็นแบรนด์ไม่ให้เห็นเสื้อผ้าว่าเป็นแบรนด์อะไร
ครับ อ่า
ก็ไปยืนอยู่หน้าห้องลองเสื้อ แล้วก็ตัวผู้จัดการเขาเป็นคนถ่ายให้ก็ถ่ายไป2รูปพี่ก็เลือกเอาไว้รูป
ครับ
นะแล้วเราก็ยืนคุยอยู่ตรงหน้าห้องลองเสื้อบอกว่าพี่ปลาบปลื้มมากเลยอ่ะพี่แบบ ดีใจมากนะที่แบบว่าน้องอ่ะ มาถึงขนาดนี้ได้อันนี้พี่ก็พูดแบบเหมือนคุณครูเนาะแบบว่า
ครับ
พี่รู้เลยว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย มันต้องยากเข็นแน่ๆน้องต้องแบบมีความอดทนสูงต้องเจออะไรเยอะแยะมากมายต่างๆนะก็จับมือกันไว้อย่างเงี้ย
ครับ
จับมือกันไว้อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็พูดกัน แล้วก็พูดเนี่ยเหมือนกับตอนเดอะสตาร์
<chuckles>
<laughs> บอกว่าเนี่ยพี่นะอยากให้บ้านเรานะ มีแบบว่าความมีวินัย เยอะๆมันจะทำให้คนเด็กคนไทยเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างนี้ได้แต่น่าเสียดายเนาะที่มันแบบว่า มันอ่อนไป
ครับ
เนี่ยเพราะว่า มันทุกอย่างมีวินัยสูงอะ ลิซ่าก็เลยมาได้จนถึงขนาดนี้
อืม
พี่ต้องขอบคุณลิซ่าอีกครั้งหนึ่งเลยนะที่ทักพี่นึกออกไหมเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่วงการมานานใช่ไหม
ครับ
แล้วน้องเขายังจะจำได้อะนะน้องก็บอกว่า อุ้ยหนูดีใจเดี๋ยวหนูจะไปเล่าให้แม่ฟังพี่ก็คิดว่าน้องเขาเป็นสายประกวดนะเนาะ
อา
แม่เขาคงจะพาไปประกวดไปเรื่อยอ่ะ
อืม
แต่อาจจะมาของเราก็ได้เราไม่รู้แต่ว่าไม่เคยเจอนะ
ครับ
ผมเข้ามาไม่ถึงเพราะตอนนั้นก็คงจะเด็กมากหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณนั้น
ก็เป็นโมเมนต์ที่ไม่คิดว่าจะได้เจอแล้วก็มา
นั่นแหละ แบบไม่คิดแล้วก็กอ ด
ครับ
ตอนที่บอกว่าก่อนขอถ่ายรูปบอกกอดหน่อยสิ ก็กอดกันแล้วก็ว่าขอให้หนูเจริญรุ่งเรือง
ครับ
ยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นคนน่ารักมากเลยนะน่ารักจังเลยอ่ะ
อืม
แบบว่าเป็นคนที่แบบ คือยิ่งใหญ่แบบว่าในโลกใบนี้แต่น้องแบบว่าอ่อนน้อมถ่อมตนแบบ ฉันตกใจมากเลยนะมันแบบมารยาทงามแบบไม่อยากจะเชื่อทักทายผู้หลักผู้ใหญ่นะ
ครับ ครับ
คนที่อยู่ในวงการมาก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบซึ่งเขาจำได้น่ารักมากว่าขอให้หนูเจริญรุ่งเรือง
เออ
ต่อไป
ครับ
บอกว่า ค่ะ
อืม <chuckles>
แล้วก็ ใส่มาสก์แล้วก็อีคนขายร้านนั่นนะก็รีบมาเรียกพี่บอกให้ออกมาเพราะเรารู้ว่า
เออ
ทำไมเขาอยู่กันแค่สองคนเพราะว่าเขาคงจะกันคนอื่นน่ะ
เออ ครับ
ไม่ให้เข้ามาเนาะเพราะตอนนั้นเขากำลังรอแพ็คของอยู่ไงมาซื้อแล้วเสร็จแล้วก็ เขาก็เรียกให้พี่เนี่ยไป ออกไปข้างนอกได้แล้วอะไปอยู่ตรงสวนนั้นแล้วก็เดินพี่ก็เลยเดินออกไปก่อน ก็ไม่ไปบอกเพื่อนนะ
ครับ
ไม่ไปบอกเพื่อนเลยนะเพราะว่าพี่รู้ว่าการอยู่ในสถานะที่สูงขนาดเนี้ย
ครับ
การรบกวนเป็นเรื่องแบบไม่งามไม่สมควรรบกวนนี่เข้ามาแบบ private นะแล้วก็ไม่มีการ์ดรออยู่ข้างนอก
อ๋อ
มาเห็นเอาตอนที่เขาเดินไปเขาเดินเข้ามากับผู้จัดการสองคนเท่านั้นเองมาซื้อของนะเสร็จแล้วพี่ก็ไม่บอกเพื่อนแล้วเขาก็เดินผ่านไปใส่หน้ากากก็ไม่มีใครจำได้เขาก็ bye bye
ครับ อ๋อ ครับ
พอเดินไป
อืม
พอเดินออกไปปุ๊บรถมารออยู่นะพี่ก็หันไปบอกเพื่อนว่า เมื่อกี้ใครรู้ไหมใครอะ ลิซ่าอ้ายทำไมไม่บอก
<laughs>
บอกนี่
เออ
ขนาดฉันขอเขาถ่ายรูปกอดเขาพูดคุยกับเขาอยู่ตั้งนานฉันยังเกรงใจแล้วพี่ก็บอกงี้บอกว่า
น้องลิซ่า <chuckles> ครับ
น้องคะเราคุยกันนานขนาดนี้ช่วยบอกผู้จัดการผู้ด้วยว่าพี่เป็นใคร <laughs> เขาจะได้บอกโอ้เดี๋ยวหนูต้องบอกแน่ๆไม่ต้องห่วงหรอกค่ะใช่ไหมเพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าอ๋อเป็นญาติผู้ใหญ่ในวงการมาก่อนอะไรเงี้ยทักทาย
ใช่ใช่เออ ครับ ใช่ใช่ใช่ อืม แต่พนักงานหรือว่าคนที่เข้ามาในร้านเขาเห็นพี่ม้าคุยกับน้องไหมแต่หรือเขาอาจ
เห็ น
แต่จำน้องได้ไหมคนในร้าน
รู้เขารู้ทุกคนว่าลิซ่ามา
รู้ใช่ไหม เขาก็ต้องสงสัยแหละว่าลิซ่าคุยกับใครใช่ไหม ทำไมถึงพิเศษกว่าคนอื่นๆอะไรเงี้ย
<laughs> เสร็จแล้วเราก็ย้ายร่างหลังจากไปเราก็ย้ายร่างมานั่งอยู่ข้างในห้องเนี่ยแล้วก็เพื่อนๆก็ซื้อของกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เพื่อนๆก็บอกว่าเธอรู้ไหมเนี่ยว่าเขาเป็นใคร บอกเนี่ยแล้วก็เนี่ยเขาเป็นคนแบบมีชื่อเสียงอยู่ในประเทศอ๋อเหรอ
เออ
อะไรเนี่ยบอกเมื่อกี้ฉันเมื่อกี้ลิซ่าใช่ไหมบอกใช่
เออ
บอกว่าเนี่ย เขาดังมากนะลิซ่าคนเกาหลีพูด
โอเคก็จะเป็น